Get ready with me ออกไปลันลาที่ HomePro ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันหยุดแบบนี้ต้องหาช็อปกันสักหน่อยแล้ว
วัน
ตอนนี้ HomePro เขามีสาขาเปิดใหม่จ้าทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็มีธุระอยู่ที่รังสิตพอดีนะ ถือโอกาสแวะไปเดินเล่น HomePro ด้วยเลยมาก็รีบแต่งตัวแต่งหน้าเลยจ้ะ
ตื่น
คือถ้าไม่แต่งหน้าคือสภาพไม่ได้จริง ๆ นะจริง
จริง
ๆ แล้วคือมีนัดกับพอสอคนสนิทกลัวจะสวยสู้นางไม่ได้จ้ะ หยุดพูดและรีบออกจากบ้านด่วนๆเลย สายแล้วโฮมโปรสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเปิดใหม่ใหญ่กว่าเดิม จุดสังเกตง่ายมากเพราะอยู่ติดถนนใหญ่ไม่มีทางหลงกันแน่นอนแหละ
ไม่ เอาง่ายๆนะ
ใครมาจากทางดอนเมืองรถไปอีกฝั่งมีทางทะลุเข้าห้างได้เลย
กลับ
ถึงแล้วสายมากทุกคนโดนบ่นแล้วเนี่ย ใช่แล้วจ้าพอสอหรือพี่สาวคนสนิทคนนี้ก็คือโอ้โห วันนี้นางก็คือแต่งชุดสีชมพูเวอร์คือตัดกับข้าวของเครื่องใช้ในโฮมโปรไปหมด
ก็
ชนะเลิศ number one ไปเลยโฮมโปรสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี้ยังมีของให้เลือกกันแบบเยอะมากจุกๆเหมือนเดิม นี่ก็คือตรงไปที่แผนกนี้ก่อนเลย
สนุกอ่ะกล่องน่ารักน่ารักสวยๆ คือเยอะมาก
หลังจากที่สนุกกันอยู่สักพักหนึ่ง เราก็มาวอลแวร์กับน้องแมวต่อที่ร้านเพชรครับ
ไอ้น้องหน้ายักษ์มาก น้องเขาปั้นเองครับ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไป เราจะพาทุกคนไปกินชาบูยั่วๆกันที่นี่โฮมโปรสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตห้ามพลาด
ที่